สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนของคุณลุงสมบัตินะคะ วันนี้เรามารับซื้อโกโก้กันถึงสวนเลยนะคะ ลูกโกโก้ของคุณลุงสมบัตินะ ถ้าได้รับการดูแลแล้วก็ บำรุงนะคะ จะสวยงามมาก เพราะรูปทรงเขาสวยมากนะคะนี่ อายุต้น2 ปี 8 เดือนนะคะ วันนี้เรามาตัดโกโก้เองเลยนะคะ เสียดายมากเลยลูกสวยๆกระลอกกินหมด
แมงหวีด้วยน่ะ แมงอะไรน่ะแมงหวี
แมงบูด
แมงบูด โอ้โห
โอ้โห
เสียดายดูสินะ
คุณลุง
แล้วจะทำไงกันเนี่ย
โอ้ยไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
โอ้ยดูดิ แม่งชั่วจริง
ตัวอะไรอ่ะ กินจนเม็ดออกมากระเด็นออกมาข้างนอกเลยน่ะ
เสียดายมากต้นนี้สวยอ่ะ
ตายแล้ว ลูกก็เยอะด้วยเนี่ย
เนี่ยต้นนี้มันกินไม่ใช่น้อยนะต้นเนี้ย
แต่งกิ่งให้เขาเลยเนาะ
ลูกนั่นก็กินยังไม่รู้
ตัดให้เขาหน่อยถ้าไม่ตัดมันไม่ออกนะเนี่ย
นั่นน่ะเต็มเลยน่ะ
ถ้ามันไม่ตัดออกมันไม่ออก
เสียดายว่ะ
รู้ดีทุกไหนลูกเหลืองๆมันกิน
เนาะ มันรู้ดี
ลูก อายุต้น2 ปี 8 เดือนนะคะ
ลูกออกตามกิ่ง
ลูกออกตามกิ่งนะคะ กิ่งก้านสาขา ต้นนี้ทรงสวยเนาะลูกสวย ที่จังหวัดปราจีนนะคะอำเภอเนินหอมนะคะ สวนลุงสมบัตินะคะเรามารับซื้อผลโกโก้กัน ที่สวนของคุณลุงนะคะ
ยุงเยอะแล้วลุงเนาะ
ศัตรูของโกโก้อันดับหนึ่งก็คือกระรอก กัดเจาะ กินแล้วเขาก็เลือกกินแต่ลูกที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ
ลูกใหญ่ๆที่เหลืองๆแล้วก็เอาไว้ทาคั่วเลยอ่ะ
<laughs> ลูกที่ใหญ่ๆ นี้เราอยู่กันที่ จังหวัดปราจีนนะคะ อำเภอเนินหอมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้เรามาซื้อผลผลิตนะคะมาจากบริษัทโกโก้ไทย 2017 นะคะ
ครับ
ตอนนี้อายุต้นได้เท่าไหร่แล้วคะคุณลุง
อันนี้ก็ประมาณ เกือบ3 ปีแล้วมัน2 ปีราวๆ2 ปี 8 เดือน
ค่ะตอนนี้ตัดผลผลิตไปประมาณกี่ชุดแล้วคะ
ช่วงนี้ ก็คิดว่า 4-5 ชุดแล้วล่ะแต่ ช่วงนั้นมันก็เป็นยังไม่เป็นหมดทุกต้นไงช่วงนั้นเป็นป่าปลายมันยัง คือมันเป็นที่ผมปลูกเนี่ยก็ประมาณ 400-500 ต้นแล้วทีนี้มันก็เป็นประมาณยังไม่ถึง100 ต้นอ่ะบอกตรง
ค่ะ
ก็คิดว่า3 ปีที่ทางด็อกเตอร์ ที่เจ้าของบริษัทโกโก้ไทยที่บอกว่า มันจะได้ผลผลิตเต็ม
ค่ะ
คือช่วงระยะเวลา3 ปี ลามอาจจะลง ตามลูกมันเนี่ย ลูกมันก็อาจจะ ปกติมันผิวสีเขียว
ครับ
พอเชื้อราลงก็อาจจะเป็นด่างๆเนี่ย
ลูกนี้ค่ะลูกนี้ค่ะแต่ลูกนี้ก็ใช้ได้เนาะ
ลูกนี้ตัดไปแล้ว
ใช่ลูกนี้ตัดเลยพี่จ้ำตัดเลยค่ะ
ภาษาเราเขาเรียกโรคหมากัดครับเป็นเชื้อรา
อันเชื้อรานะคะ
นะคะ
แต่ไม่มีผลต่อข้างในครับ
คุณกอบพงศ์นะคะส่งเสริมจากบริษัทโกโก้ไทย2017นะคะ เดินทางมาจากจังหวัดสระแก้วนะคะ
ลูกนี้ก็เหลืองเลยนะแต่มันตัดยากอยู่สูงไปหน่อยนะคะนั่นนะคะ
ลูกนี้ก็ตัดได้แล้ว
โน้มโน้ม
ตัดได้แล้ว
โน้มได้โน้มได้
ระวังหักนะคะ
ทางนี้จะสมบูรณ์ติดลูกทุกต้นครับตัดลงต้นยาวสวย
ด้านนู้นเลยค่ะสวยมากเลยค่ะนะนะคะต้นนั้นก็สวยมากเลยค่ะ
โน้มได้
อันนี้ ค่ะ บริษัทเราอ่ะรับซื้อถึงสวนประกันราคาทุกอย่างครบวงจรเลยนะคะคุณลุงคะ ได้ค่ะได้ แหวกหน่อยนะคะ อันนี้มัน
มีลูกยิงข้างล่าง
ใช่รู้สึกว่ากิ่งมันจะต่ำไปหน่อยเลยเข้าไปเก็บยาก
วันนี้รู้สึกมั่นใจแล้วเนาะคุณลุงเนาะบริษัทมารับซื้อสิ่งที่ไม่หลอกลวงเกษตรกรนะครับ
จริง จริงมั่นใจตั้งแต่เริ่มปลูกก็ละเพราะว่าแกเองก็พูดไอ้คำมั่นสัญญาด็อกเตอร์นะเราก็คิดว่าแกคงก็ไม่
ค่ะ
มาต้มมาหลอกเราแต่ตอนนี้ก็ เป็นรูปธรรมแล้วล่ะ
ค่ะ เดินกันต่อไป
ดูนะคะ ลูกโกโก้เนี่ยจะขึ้นไล่ตั้งแต่ลำต้นโคนต้นเลยนะคะตามกิ่งนะคะ ว้าวสวยจริงๆนะคะสวยจริงๆต้นนี้ยอมรับเลยว่าสวยมากนะคะ ถ้าได้รับการบำรุงดูแลหน่อยนะคะ คุณลุงไม่สบายเลยไม่มีคนดูแลนะคะ สวยงาม โอ้ยลูกใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ตอนแรกมันจะไม่มีลูกเลยปีที่แล้วเนาะพอปีนี้ลูกเยอะ
อิจฉาจังเลยอิจฉาจังเลย ศัตรูตัวยงของโกโก้ ตัวอะไรกินมันคะคุณลุง
ที่จริงมันมีหนอนมันไหน
เจาะเป็นรูเลย
โอ้ยจะเจาะรูหนึ่งตัวกระรอกนะ
เนี่ยอันนี้ก็เจาะหมดเลยเนี่ยเข้าไปถึงเม็ดในเลยลุงตัดเอาทิ้งเลยเนี่ย
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้รู้เลยว่าศัตรูตัวยงของโกโก้ก็คือกระรอกนั่นเองนะคะ วันนี้นัชชาขอขอบคุณคุณลุงสมบัตินะคะ เจ้าของสวนนะคะ ที่ไว้วางใจให้กับบริษัทโกโก้ไทย 2017 จำกัดของเรานะคะ วันนี้ทีมงานของเราก็คือคุณพวงแก้ว คุณกอบพงษ์และนัชชานะคะ ได้มาเยี่ยมแปลงของคุณลุงสมบัติและพร้อมรับซื้อผลผลิตของคุณลุงนะคะ วันนี้นัชชาขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนะคะนัชชาโกโก้นะคะ ฝากติดตาม